แกงเห็ดแดงชิ้นใหญ่ๆกำลังเดือดผุดๆเลยจ้ะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะอ้อมจะพาไปเก็บเห็ดแดงค่ะเอามาทำความสะอาดแล้วก็แกงจ้า เห็ดแดงดอกเบอเร่อเลย นี่แหละเขาเรียกว่าคนมีวาสนา
อุ้ยดอกใหญ่กว่าหน้าคนเลยค่ะทุกคนแล้วก็ดอกงามด้วยนะเนี่ย ไม่มีท่ากินเลย สะอ่อนบ่ เอาไปแกงใส่อะไรดี อุ้ยเห็ดแดงเยอะเลยค่ะทุกคน เก็บเห็ดแดงกันจ้ะ อุ้ยงามมากเลยจ้ะ โอ้ สะออนไม่ไหวอดใจไม่ไหวสะออนมาก ไปหาเก็บอีก ดอกงามมากเลยเนี่ย ถ้ากินไปแล้วน้อยหนึ่งแบ่งกันกิน นี่ นี่ก็กำลังขึ้นเลย เนี่ยค่ะแกงแซ่บ อืม ใหญ่มาก
เดี๋ยวร้องเพลงฝรั่งให้ฟังดีกว่า Huomio huomio täällä puhuu laivan kapteeni. Tärkeä tiedotus kaikille matkustajille. Meidän laivassa, meidän laivassa, siinä on iso reikä pohjassa. Ja se uppoaa, ja se uppoaa, jos et ryhdy toimimaan. Huomio huomio kaikki matkustajat. Pumpuihin ylös alas näin. Ykköspumpu nyt jo käy. Meidän laivassa, meidän laivassa, siinä on reikä pohjassa. Ja se uppoaa, ja se uppoaa, jos et ryhdy pumppaamaan. เวลาอ้อมเข้าป่านะคะอ้อมก็จะนั่งร้องเพลงอยู่คนเดียวแบบนี้แหละค่ะ ร้องไปมั่วละค่ะไม่รู้เพลงอะไรหรอกกว่าจะออกจากป่าเห็ดเนี่ยก็ได้หลายเพลงอยู่
อืม
<laughs> ไม่อยากจะร้องให้ฟังนานค่ะประเดี๋ยวจะหลับกันเพราะว่าขนาดร้องให้เด็กฟังเด็กยังหลับเลยค่ะ <laughs> เพลงเมื่อกี้นะคะเขาชื่อว่าเพลงปุ้มปุเลาลู ซึ่งปุ้มปูเนี่ยก็แปลว่าเครื่องสูบค่ะเช่นเครื่องสูบยางรถเครื่องสูบลูกโป่งอะไรประมาณนี้ค่ะก็คือปุ้มปูนะคะ
เห็ดแดงจ้ะเห็ดแดง เห็ดแดงเห็ดน้ำหมาก นี่ สวย
ช่วงนี้นะคะ เห็ดแดงก็กำลังขึ้นเลยค่ะทุกคน เดินไปทางไหนก็เห็นแต่เห็ดแดงค่ะ บางคนก็เรียกว่าเห็ดน้ำหมาก บางคนก็เรียกว่าเห็ดก่อแดง แต่สรุปแล้วภาษาฟินนิชนะคะเขาเรียกว่าเห็ด haapero ในภาษาอังกฤษนะคะ เรียกโดยทั่วไปว่าเห็ด russula เห็ดตระกูล haperot เนี่ยก็มีหลายสายพันธุ์ค่ะทุกคน อย่างเช่น keltahaapero koivuhaapero มีทั้งแบบที่กินได้และกินไม่ได้นะคะ ที่กินไม่ได้ก็คือสายพันธุ์ savuhaapero และสายพันธุ์อื่นๆอีกค่ะ สายพันธุ์ isohaapero เนี่ยก็อร่อยสุดเลย อยากกินต้องศึกษา กินสุ่มสี่สุ่มห้าเมานะคะ เห็ดแดงวันนี้นะคะ อ้อมก็เก็บได้ครึ่งตะกร้าค่ะทุกคน พอเอามาถึงแล้วนะคะ อ้อมก็ปัดปัดปัดค่ะ ทำความสะอาดแล้วก็เอาเศษออกให้หมด เช็คดูว่าดอกไหนมีหนอนหรือว่าขี้แมลงวันก็เอาทิ้งค่ะ เห็ดบางดอกเนี่ยก็มีทากติดมาด้วยจ้ะ ของอร่อยก็แบบนี้แหละจ้ะ ทากก็จะกิน หนอนก็จะกิน คนก็จะกินค่ะ จะต้องดูดีๆนะคะ ไม่งั้นก็ได้โปรตีนเพิ่มค่ะ เห็ดแดงเนี่ยวันนี้อ้อมก็ไปเก็บหลังเลิกงานจ้ะทุกคน ช่วงนี้นะคะ อ้อมก็เลิกเก็บหมากไม้อย่างอื่นแล้วนะ อ้อมก็จะเก็บแต่เห็ดค่ะ เนื่องจากว่าอ้อมเป็นคนชอบเห็ดค่ะ ก็อาจจะมีบางทีนะคะ ที่อ้อมไปเก็บหมากไม้มาไว้กินเอง แต่ก็ไม่ได้เก็บเยอะค่ะ แค่นิดๆหน่อยๆ เนี่ยค่ะ พอทำความสะอาดเห็ดแล้วนะคะ ก็จัดการล้าง แล้วก็เอาไปแกงค่ะ แกงชิ้นใหญ่ๆ กัดคำโตๆ กรุบกรุบกรับกรับอ้อมแกงใส่ข้าวเบือ แล้วก็ใบยะนางปลอมค่ะ หอมใบแมงลักค่ะทุกคน ดูสิ น่ากินไหม